Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก ทุกคนครับวันนี้เราจะพามาพบกับรถ SUV รุ่นใหม่ ที่หลายคนรอคอยนั่น ก็คือ Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ที่มาพร้อมทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้น ซึ่งหลายคนบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถ SUV ระดับกลางที่ทั้งหรูหรา ประหยัดและเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัดรุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ได้อย่างดี เริ่มจากภาพรวมภายนอกก่อนเลยครับดีไซน์ใหม่ของ RAV สี่ ดูสปอร์ตมากขึ้น ทันทีตั้งแต่กระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ มีความดุดันและทันสมัยกว่าเดิมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉียบคมมาพร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี ที่ทำให้รถดูโดดเด่นมากขึ้น ส่วนไฟท้ายก็ถูกออกแบบใหม่ ให้มีหลายเส้นที่ชัดเจนและสวยงามในยามค่ำคืน ด้านข้างตัวรถเส้นสายถูกปรับให้ดูแข็งแรงบึกบึนขึ้นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และยังมีตัวเลือกสีใหม่ ที่ทันสมัยเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อยากได้ความแตกต่าง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความหรูหรามากขึ้น ทันทีโตโยต้าให้ความสำคัญกับวัสดุ และการประกอบที่พรีเมียมเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางแถม ยังมีระบบระบายอากาศและอุ่นเบาะในบางรุ่นหน้าจอกลางขนาดใหญ่กว่าเดิม ถึง สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก เจ บี แอล ที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงระดับโรงภาพยนตร์ นอกจากนี้แผงหน้าปัดยังเป็นดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด สิบสอง นิ้ว ปรับการแสดงผลได้ตามความต้องการไม่ว่าจะเป็นโหมด การขับขี่แผนที่นำทางหรือการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ จับถนัดมือใช้งานง่าย และยังมีแผงควบคุมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวาทำให้ผู้โดยสารแต่ละฝั่งเลือกอุณหภูมิที่สบายได้เอง ในเรื่องพื้นที่โดยสาร RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ให้ความกว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลังเบาะหลังสามารถปรับเอนได้และมีที่วางแขนตรงกลางแถมยังพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ซึ่งบอกเลยว่าพื้นที่ท้ายรถใหญ่พอสำหรับการเดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นการขนกระเป๋าเดินทางสำหรับครอบครัว หรือการใส่อุปกรณ์แคมปิ้งก็ไม่มีปัญหา พูดถึงเทคโนโลยีความปลอดภัย โตโยต้าจัดเต็มมาให้เหมือนเดิมครับกับแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมการตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมช่วยดึงกลับระบบอ่านป้ายจราจร และระบบช่วยขับอัตโนมัติในบางสถานการณ์ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการเดินทางไกลบนทางด่วนปลอดภัยและสบายใจยิ่งขึ้น มาดูกันที่ขุมพลังครับ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริด เจเนเรชันใหม่ ที่ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม แถม ยังให้สมรรถนะที่ดีขึ้น เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สองร้อยยี่สิบ แรงม้าอัตราเร่งดีขึ้น และยังมีโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฟฟ้าสำหรับคนที่ชอบลุยถนนต่างจังหวัดหรือเส้นทางที่สมบุกสมบันนอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่สามารถชาร์จไฟบ้าน และวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆ ได้ไกลกว่า แปดสิบ กิโลเมตร เหมาะมากสำหรับคนที่ใช้ในเมือง การขับขี่ของรุ่นนี้เน้นความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในทุกโค้งช่วงล่างถูกปรับใหม่ เพื่อให้รองรับทั้งถนนในเมืองที่ขรุขระและการขับความเร็วสูงบนทางด่วนพวงมาลัยตอบสนองไวทำให้การควบคุมรถมั่นใจมากขึ้นระบบเบรกก็ทำงานได้แม่นยำทำให้ขับสนุกและปลอดภัยไปพร้อมกัน ในส่วนของราคาแม้โตโยต้ายอ